สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ และวันนี้เราอยู่กับช่วง Deck Profile นั่นเองกล่องแว่นการ์ดแต่ข้างในไม่ใช่นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง deck ที่หลายๆคนรอคอยและเรียกร้องกันมามากที่สุดในช่องของเรา นั่นก็คือ deck แจ็คไนท์ดราก้อนตกถังสีนั่นเอง แจ็คไนท์สีทองนะครับ จริงๆเนี่ยก่อนคลิปนี้จะลงมานะครับคิดว่าหลายๆคนคงจะได้ดูคลิปนั้นไปแล้วนะครับผมคลิปนั้นน่ะ ครับ ซึ่งณวันที่ถ่ายผมก็ยังไม่รู้ว่า feedback ของคลิปนั้นมันเป็นยังไงบ้างนะครับวันนั้นก็มีการ เปลี่ยนการตัดเล็กน้อยนะครับใครยังไม่ดูก็เชิญดูได้นะครับผม รอบนี้เราจะกลับมาแบบธรรมดาอย่างที่ทุกท่านคุ้นเคยกันนะครับเพื่อให้แบบว่าดูกันแบบชัดเจนแจ่มแจ้งไปเลย เริ่มกันที่ flag Star Dragon World เป็น flag Star นะครับอะไรก็ได้จะเป็น art ทาสึกุเป็น art ใครก็ได้นะครับได้หมดเลยเป็น flag Star และ buddy ของเรานะครับ ใส่นี่เลยเหอะของใหม่ Golden Dragoner Jackknife ครับ ต่อไป มาที่ monster กันบ้างดีกว่า monster เนี่ย ต้องเป็นแบบแจ็คเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ขอสารภาพตามตรงว่า บางทีเนี่ยในการจัด deck นี้นะครับต้องขอเกริ่นไว้ว่าเราอาจจะต้องมีการละทิ้งบางอย่างไปนะครับเพื่อให้ Golden Dragon ของเราเนี่ยมันสามารถเล่นได้จริงๆ <laughs> เรียกว่าเปลี่ยนใหม่ยกแผงเลยนะครับผมถ้าเกิดใครได้ตาม list ของ Deck Profile ก่อนๆของผมเนี่ย สองใบแรกครับ Shining Dragoner Jackknife นะครับใส่มา2ใบ Jack Overturn ของเรานั่นเอง หาจาก XCBT01 นะครับ แล้วก็ Radiant Guardian Jackknife Aster นะครับใส่มา2ใบเช่นกันตัวนี้หาใน HBT04 หรือว่าจะเป็นกล่อง49บาทของ Star ก็ได้ไม่ใช่กล่องที่เพิ่งออกมานะกล่องที่เป็น Star ของพระคันดิตนะครับ และ4ใบนี้นะครับสำคัญมากๆใบนี้ขอย้ำว่าใส่4เลย Galaxy Dragoner Jackknife นะครับเป็นหาใน XCB02 กล่องคู่บุญ Star แล้วนั่นเองที่ผมเคยพูดว่า ต้องซื้อ4นะครับกล่องนี้บังคับมากๆเพราะว่าของมันเก่งและ Golden Dragoner Jackknife นะครับ ใส่มา3ใบหลายๆคนมาถึงตรงนี้เอ๊ะตกใจนะครับว่า ทำไม พี่ ถึงเอา buddy มาแค่เป็นใบนี้แล้วใส่ในนี้แค่3ใบมันน่าสมควรจะใส่4ไม่ใช่หรอตามที่ผมเคยเห็นทุกคลิปเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดตามจริงอะแบบนั้นมันอาจจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันโอกาสขึ้นมือโอกาสได้ใช้ buddy gift มากกว่านะครับแต่ว่า เราสายแฟชั่นนะครับผม หลักการมีน้อยๆเอาแฟชั่นไว้ก่อนนะครับความสวยงามเนี่ยอุตส่าห์เปิดได้นะต้องใช้ดิแต่ถ้าเกิดใครจะเปลี่ยนเป็นใบอื่นก็ได้นะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้ว deck profile ของเรา อ่ะไหนๆก็มาแจ็คไนท์แล้วเอาให้หมดเลยแล้วกันนะ ไม้ตายของ deck นี้ครับ เราขอใส่แจ็คไนท์ Genesis Battle Riser ไปด้วย 2 ใบนั่นเอง หรือใครจะเปลี่ยนเป็นตัว Full Liberate ก็ได้นะ ที่ถอด Dragon Arm 3 ใบแล้วก็ยิง life 3หน่วยอ่ะ ตัวนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมเลือกตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่า ถ้าเกิดเรากด overturn เนี่ยมันได้ลงฟรีนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง power เนี่ยมัน 11,000 แล้วก็มันสามารถ search Dragon Arm จาก deck ได้ด้วย ซึ่งมันอาจจะเอาไปพอฟัดพอเหวี่ยงกับ Lost World ได้ที่พลัง มันสูงนะครับผม หรือไม่ก็เดี๋ยวนี้ World อื่นพลังมันก็สูงหมดแล้ว มีไอ้ตัวเนี้ยยืน 11,000 โดยไม่ต้อง cost Knight ไม่ต้องอะไรเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า deck เนี้ย ถ้าเกิดว่า เจอพลังสูงขนาดนั้นเราน่าจะใช้ความสามารถของไอ้ตัวนี้ยิงนะครับ แต่ว่าที่เราใส่มาเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในกรณีที่เราใช้ตัวนี้ยิงไม่ได้อย่างเช่นอีฝ่ายเนี่ยเขามี สิ่งที่เรียกว่าไม่ถูกทำลายจากความสามารถอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็คงจะต้องเอาตัวนี้ไล่ตีเขาให้ตายไปนะครับผมซึ่งโอกาสทำได้หรือเปล่าก็ ไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะเพราะว่า โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็มีปัญหาหลายอย่างว่าจะเป็นเรื่องเกณฑ์หรือโดนยกขึ้นมือก็มีแต่ยกขึ้นมือแจ็คไม่น่ามีปัญหาแล้วเท่าไหร่เพราะว่าโซเราหนาอยู่แล้ว deck นี้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับไอเทมของเราใส่ไปเลย3ใบเหอะของใหม่อีกแล้ว J-Star Saber นะครับหรือว่าใครจะใส่เป็นตัวปืนของแจ็คไนท์ก็ได้ที่ เลสมาแล้วก็เพื่อ stand แจ็คไนท์ของเรานะแต่ผมใส่อย่างนี้แหละ3ใบนะเพราะว่ามันสามารถชุบ drop ได้นั่นเองเอามาใส่ จาก soul ไม่ว่าจะเป็นจาก deck หรือว่าจะเป็นจาก drop ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ ค่า cost จ่ายเป็น life 1หน่วยนะครับช่วงนี้แบบไม่ค่อยอยากจะพึ่ง gauge เท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะมี world บาง world ครับชอบขโมย gauge เราไปใช้เลยเพราะฉะนั้นก็ ยอมเจ็บเลือดใส่ก็ได้เนาะอ่ะเฮ้ยมีแจ็คไนท์หลงมาอีกตัวนะครับผม แจ็คไนท์ SD นะครับใส่2ใครมี4ก็ใส่4นะครับแต่พอดีว่าผมมองว่า2กำลังดีเนาะ 2-3 ใบประมาณนี้ อ่ะ Star Dragoner Dimension E นะครับอันนี้หาใน XCBT เหมือนกันเนาะ ลดค่า call cost ในการ call ลงได้1 gauge แล้วก็ทุกครั้งที่มี Dragon Arm เข้า soul เนี่ยจะได้จั่วการ์ด1ใบเลยว่าเป็นตัวเพิ่มทรัพยากรที่ยอดเยี่ยมและเยี่ยมยอดจริงๆใบนี้ก็เลยใส่3แล้วครับหรือ4ใบก็ได้ถ้าเกิดใครอยากเอาไปปรับเนาะ ประมาณนี้แหละเพราะว่า เกรดของเราเนี่ยค่อนข้างจำเป็นครับเพราะว่า deck นี้จะเห็นได้ว่า item เมื่อกี้ผมใส่ไปแค่ไอตัว J Star Saber 3ใบนะครับนั่นก็แสดงว่าเราจะไม่ใส่พวก Dragon Arm เอ้ยไม่ใช่พวก Dragon Force หรือว่าจะเป็น การ์ด Golitter นะครับเราไม่ได้ใส่เลยว่าเปลี่ยนกันยกเครื่องเลยให้นึกถึงรอบนี้แจ็คไนท์ของเรานะครับเราจะกลับไปยุคสมัยของแจ็คไนท์ OTK นั่นแหละ ประมาณนี้แล้วกัน เรียกว่า อาจจะ เดี๋ยวนี้ก็มีการ์ดหยุดหลายอันเนาะไม่ว่าจะเป็นRoyalty ก็มีเดี๋ยวจะมีพวกตัด phase ต่างๆเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเราต้องคิดว่าในการตี3ทีเนี่ยเอาอะไรให้มันแรงๆดีกว่านะครับแล้วก็ call monster ก็ ไม่จำเป็นจะต้องเยอะมากนะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าสมัยเนี้ย มันมีการ์ดกัด การ์ด call อะไรเยอะแยะมากมายนะเพราะฉะนั้นก็ call สักไม่พยายามทำให้ deck call ไม่เกิน turn ละ3ใบแล้วกัน พึงคิดว่า สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็คือฝ่ายเขามีการ์ดกันพวกนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะใส่กันมาหลายใบอยู่ เพราะว่าเอาไว้กันได้หลาย deck ต่อไปนะครับเป็น Dragon Arm กันบ้าง ค่อนข้างหลากหลายนะครับผม Jack Arm J g a l a x i a n นะครับ อันนี้เป็น Dragon Arm ไซส์3เนาะใส่แค่ใบเดียวพอนะครับ เพราะว่า โอกาสใช้เนี่ย มันเอาเข้า soul ของแจ็คแล้วก็แจ็คมันจะได้คีใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในมอนไม้ตายมันทำให้การโจมตีไม่สามารถถูกยกเลิกได้ ถ้าเกิดว่าเป็นลิงถ้าเกิดว่าไม่ใช่ link attack นะครับผมก็คือเอาไปตัวปิดเกมกับไอ้ตัวเนี้ยของเรานะครับ นี่กับตัวนี้ของเรา เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยใส่แค่1ใบหลายคนก็วั่นว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นหรือเปล่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องห่วงเพราะมันสามารถ search จาก deck ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เลยใส่มาแค่1ใบพอมัน search ได้แล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดมันขึ้นมือเยอะเกินไปเนี่ยก็จะเป็นภาระอยู่เพราะฉะนั้นก็เอาแค่1ใบกำลังดีนะครับ ต่อไป ไซส์3เหมือนกันนะครับ Dragon Arm ใส่2หรือว่าใครอยากจะใส่4ก็ได้หาใน XCBT02 นะครับ อันนี้หาใน DBT03 ตัวนี้ดีเพราะว่ามันมีทั้ง Penetrate ด้วยแล้วก็บวก cri แล้วก็บวก Power 3,000อีกต่างหากมันจะทำให้แจ็คของเราเนี่ยยืนได้ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 เลยเดียว ถ้าเกิดมีแค่1ใบนะ ก็ใส่ไปสัก2ใบนะครับ หรือว่าใครจะใส่4ก็ได้เหมือนกัน Dragon Arm deck นี้ค่อนข้างจะปรับได้หลากหลายนะครับ แต่ผมใส่มาแบบให้มันแบบว่าโดยรวมโดยรวม ต่อไปครับผม Dragon Arm Speaker นะครับ ใส่ไป2ใบนั่นเอง ซึ่งหลายคนถามว่าอ้าวไหนเมื่อกี้บอกว่าพี่ต้อง มีตัวลดเกรดแล้วแล้วมันจะเป็นคงไม่ต้องใส่พวก ไอ้ตรงนี้หรอกมั้ง ตัวนี้หาใน XCP02 เหมือนกันนะครับเดี๋ยวบอกไว้ก่อน แล้วตัวเนี้ยคือเมื่อถอดจาก soul ใช่ไหมมันจะได้ชาร์จ2 gauge นะครับ ซึ่ง ไอเราเอา gauge เนี่ย เราจะไม่พยายามใช้ gauge จากการ call เพราะเราจะเก็บ gauge เนี่ย เอาไว้ใช้เกี่ยวกับพวกการเวทมนต์อะไรมากกว่านะครับ แบบเวทมนต์ถอดทรงถอด soul อะไรเงี้ยเพราะว่าเวทมนต์ของเราหลายๆใบอ่ะมันค่อนข้างจะใช้ gauge นะครับ แล้วก็มีไปเนี้ย มันจะเพิ่ม gauge ได้นะค่อนข้างดีเลยไม่ว่าจะเป็น turn ของเราหรือเป็น turn ฝั่งตรงข้าม ก็ได้เหมือนกันนะครับ เรียกเป็นตัวเติม gauge แล้วกันเผื่อโดนบางเวิลด์แย่ง gauge ไปนะครับ ไปต่อไป Dragon Arms Garbage Uncle นะครับ เป็นตัดเวทเนาะตัวนี้ HSS 0 3 S HSS 01นะครับ ไปหามาได้ อันนี้ XBT 01นะครับ Dragon Arms Mayday อันนี้ก็คือเป็นเพิ่มแบบใช้ทั้งรุกทั้งรับเนาะเป็นเพิ่ม เป็น call แจ็คไนท์มากันก็ได้หรือว่า จะเป็นเพิ่ม wave ในการตีก็ได้ครับ ซึ่งมันจะคุ้มที่สุดถ้าเกิดว่า เราใช้ call กับไอ้เจ้าตัวแจ็คไนท์แอสเตอร์เนี่ย เอามาทับนะครับ ได้มันจะค่อนข้างคุ้มหรือว่าจะเป็นตัว ตัวของเรานะครับ ตัวใหม่ของเรา ใบนี้ นี่เลยนะครับแจ็คไนท์ชุบทองของเรานั่นเอง ใส่มาเลย2ใบ หรือใครอยาก3ก็ได้นะ แต่ผมว่า2กำลังดีสำหรับผม อ่ะ Dragon Arms RT Liner นะครับผม อันนี้หาใน HBT02 นะครับผม2ใบ ก็คือมันจะยกเลิกความสามารถของมอนไซส์2หรือต่ำกว่าที่กำลังสู้กับแจ็คไนท์ของเรา และอันนี้อย่างละ1ใบนะครับผม Dragon Arms Radiant Fuel นะครับ อันนี้หาใน SS02 อันนี้หาใน DBT03 นะครับผม อันนี้ก็คือจ่าย1 gauge สามารถทำลาย monster ที่มีไซส์1หรือต่ำกว่าของฝ่ายตรงข้ามได้คือ เอาไว้เมื่อตีนะครับจ่าย1 gauge อะเมื่อทำลายมอนไซส์1หรือต่ำกว่าของฝ่ายตรงข้ามก็คือเอาไว้ตัดมอนข้างๆของคู่แข่งสักตัวหนึ่งอะเพราะว่า น้อยคุณก็อย่างน้อยก็ มันก็มี ไว้ทำลายแบบไอ้ตัวเล็กกันเนาะประมาณนี้แล้วกัน ส่วนนี้ก็คือเอาไว้หา J Aster นะครับ ใส่สัก1ใบกำลังดี เดี๋ยวก็อามีประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นเรื่องเวทมนต์กันบ้างดีกว่า เห็นไหมหลายๆคนได้ดู deck นี้นะครับ ถ้าเกิดดูติดตามมาตลอดนะจะรู้ว่า deck นี้เนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ เรียกว่ายกเครื่องกันเลยทีเดียวอ่ะ Dragoner Wings นะครับ อันนี้หาใน XCBT01 เนาะ อันนี้ก็ได้รับความ แนะนำนะครับ จากวันนั้นที่มีการไลฟ์แล้วผมได้ถามไปว่า เอ๊ะผมจะใส่อะไรดีเวทมนต์เขาบอกว่าใบนี้ก็ดีเหมือนกันอ่ะ ก็เมื่อก่อนไม่ได้ใส่เพราะว่าเราเล่น Dragon Force เนาะแต่ว่ารอบเนี้ย เราจะกลับมาใช้ธีมแจ็คไนท์ในการ One Turn Kill อีกครั้งหนึ่ง ก็ใส่มา 2 ใบนะครับ เพราะมีการ double attack มีอะไรด้วย แต่ก็ยังว่าแหละ มันก็ไม่ได้ถือว่าสมัยนี้จะ One Turn Kill ได้ทีเดียว เพราะว่า มันมีการกันเยอะนะครับ ก็ต้องทำใจเผื่อไว้ด้วยแล้วก็ใบนี้ปรากฏการณ์ผลึกตกปรากฏการณ์การตกผลึกนะครับโอ้ยลิ้นพัน ใบนี้นะครับ หลายๆคนเชื่อว่าน่าจะเอาไปเล่นกับอาร์ทูรานะครับ แต่จะบอกว่าเอามาใส่กับ deck แจ็คแล้วแหละเพราะว่า deck แจ็คอันนี้นะครับผม เราจะทำการ call แจ็คไนท์ไปตรงกลางครับทุกคน เพราะว่าการ์ดกันเราแทบจะไม่มีเลย เราจะเอาแจ็คไนท์นี่แหละยืนเป็นโล่ให้เรานะครับ อ่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่ง Prismatic Blaze นะครับ ใส่ไป1ใบหรือใคร2หรือ3ก็ได้ประมาณนี้ เอาไว้สามารถ ไม่ฝ่ายตีมันจะสามารถเปิด top 3นะครับ เอ้ยอย่างมากมากไม่มันตีตามจำนวนคู่แข่งอ่ะ ก็ถ้าเกิดเดี๋ยวนี้ใครตีเยอะนะครับ เราปาใบนี้ไปก็ค่อนข้างคุ้มทุนนะ เพราะมันเปิดดูแล้วก็เอา2ใบ นำ1ใบ เข้า gauge แล้วไม่เกิน2ใบขึ้นมือเรานะครับ แล้วก็ได้ life เพิ่มด้วย อ่ะใส่เป็น1หรือ2หรือ3ก็ได้ประมาณนี้ Star Alternate นะครับ อันนี้หาใน DBT 01 อันนี้ลืมพูดอันนี้หา XBT 04นะครับ เป็นตัวสลับแจ็คไนท์ใน soul เราขึ้นมาตีนั่นเอง ประมาณนี้ เรียกว่าเป็นการตัวเพิ่มทำ wave แล้วกัน ใช้รุกหรือรับก็ได้Star Believer นะครับ หาในกล่องสุดฮิตของเรา XCB02 ใส่มา 3 ใบเลย หรือใครจะใส่ 4 ก็ได้เช่นกัน แต่ก็ไปปรับเปลี่ยนการเอาออกเอาเข้ากันเอาเองนะ เป็นการ์ดใบจั่วประจำของเรานะครับ และอันนี้อีก 2 ใบ อย่างละ 2 นะครับ กับ Neo Dragon Protector กับ Phase X Formation นะครับ อันนี้หานะ HBT04 อันนี้หา XBT02 นะครับผม อันนี้จ่าย1 gauge counter นะครับ เลือก monster 1ใบบนสนามเราเนี่ย ครั้งถัดไปใน turn นี้ การ์ดใบนั้นจะไม่ถูกทำลายนะครับ เป็นการป้องกันนะครับ อย่างที่บอกว่าเราแจ็คยืนตรงกลางนะครับ deck นี้ แล้วก็การ์ดนั้นจะได้รับ counter attack จนจบ turn ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการที่ขู่คู่แข่งได้ดีทีเดียว ถ้าเกิดว่าแจ็คเราทำการ Cross Knight ตัวที่มีบวกพลังอยู่เนี่ย แล้วมีตัวนี้อยู่นะครับ และยืนตรงกลางเนี่ย เรื่อง soul ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เพราะ soul มันหนานะครับ เพราะฉะนั้นมี counter attack ไว้ก็เป็นการขู่ฝ่ายตรงข้ามที่เขาจะตีมาเพื่อพยายามลด soul เราว่า เอ๊ะ เรามี counter attack กลับนะ แต่ถ้าเกิดมีสถานการณ์นอกจากนี้ก็พยายามปรับเปลี่ยนนะครับ เราก็มีDragon Arm ไว้ช่วยทุกท่านหลายใบอยู่เหมือนกันใบนี้เป็น Phase Information นะครับ ก็เป็นการ search มอน search item แล้วก็ยังเป็นการที่ถมหลุมได้อีกด้วยนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็เรื่อง sideboard นะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้เอาการ์ดมาให้ดูนะแต่ขอพูดไปคร่าวๆแล้วกันว่า sideboard มันน่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมคิดอยู่เนี่ย sideboard ตอนนี้ก็มีRoyalty 1แล้วก็มีอะไรเชนเชียนนะที่เป็นตัด phase ของ Star Dragon นะครับ แล้วก็ติดไอ้นั่นไว้ก็ดี ติด Dragon Force เอาไว้นะครับ ติด Dragon Force กับ Glitter เอาไว้ก็ดี เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย deck เนี่ยคือมันไม่ได้ทิ้งธีมกับไอตัวเก่ามากขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรายังพอสามารถเปลี่ยนเพื่อเอากลับไปเล่นในสิ่งที่เราคุ้นเคยอย่างโคลิเตอร์กับ Dragon Force ของเราที่เคยเล่นกันมาตลอดได้อยู่นะครับ เราสามารถกลับไปตอนนั้นได้เหมือนเคย แล้วก็มีประมาณนี้แหละที่ sideboard ที่คิดได้คร่าวๆตอนนี้นะ ถ้าเกิดใครมีใบไหนแนะนำก็คอมเมนต์มาใต้ล่างด้วย แล้วก็ในฐานะนะครับที่ตอนนี้เนี่ย Lost World มันออกมาแล้ว deck นี้ก็ใครจะเอาไปใส่ Lost Flag Lost World เนี่ย2ใบก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ deck Lost World ตอนนี้ก็คงยังจัดอะไรไม่ได้มากเนาะเพราะมันวันที่คลิปนี้ลงมันเพิ่งออกมาแค่ตัวชุดไอ้นั่นชุดเดียวเองเนาะที่เป็นเหมือน TD เป็นชุด Special CD ของเขาอะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแจ็คสีทองของเรา Golden Dragoner Jackknife ของเรานะครับ ประมาณนี้เรียกว่ายก deck กันเลย ครับผม ก็รู้สึกเสียใจนิดหน่อยที่เราอาจจะไม่ได้ใส่ Dragon Frost นะครับ แต่ว่าก็เอาไปปรับเปลี่ยนกันได้ ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งแนวทางแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย แล้วก็มีอะไรแนะนำก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้ล่างมาด้วยได้นะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้ะ